สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านคะคลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศแล้วก็ฟังดนตรีเพลงเพราะๆไปด้วยกันนะคะแล้วก็จะมาขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจด้วยดีตลอดมานะคะขอบคุณกำลังแรงใจนะคะที่มีให้ต่อ ช่อง bunjong family นะคะขอบคุณพี่พวงแก้วนะคะสไตล์นะคะ พี่พวงแก้วไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็พวงแก้ว วี สาม มีแต่พลังบวกนะคะขอบคุณลุงคำล่าพาแซบนะคะ Channel นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่พวงแก้ว Channel คุณพี่สายทอง Channel แม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะน้องแมวยิ้ม แมววิน แมวนอนกินนะคะแล้วก็ เลิฟแคทนะคะขอบคุณน้องจันเปงนะคะพจมาน น้องพจมานนะคะ แห่งบ้านสายทองของเรานะคะขอบคุณคุณป้าใหญ่ขอบคุณน้องพลอยเมืองไทยนะคะและก็ขอบคุณลุงนง ดอนเมือง Channel ขอบคุณคุณพี่หญิงใหญ่ยายบุญนะคะขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณพี่จิดาภา พานิชวรจิตนะคะสองสี่เก้าเก้าขอบคุณแม่เจนนะคะน้องอันปันขอบคุณ คุณปู่เดินป่า Channel นะคะแล้วก็คุณโสธนะพบละไมกุล และคุณ สันตติกูลนะคะเดอะกันเนอร์คุณป้าใหญ่นะคะน้องเบตตี้คุณวิภานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมหา Channel นะคะขอบคุณครัวไทยในต่างแดนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสายทิพย์ เอฟ ซี คุณพี่สายทองขอบคุณคุณหมอปรวิทย์นะคะขอบคุณบักแดงต้อยภาคสองค่ะขอบคุณยายน้องอีคิว Channel ค่ะขอบคุณพี่เสมอหรือแม่เสมอ Channel นะคะขอบคุณหอยสัง Channel ค่ะขอบคุณน้องแบงค์น้องชายที่น่ารักของพี่จงนะคะขอบคุณมากๆเป็นน้องที่มาสม่ำเสมอไม่เคยทิ้งเป็นน้องที่น่ารักที่สุดนะคะ มารยาทดีรักทุกคนไปทุกช่องนะคะขอบคุณบุญหลงนะคะมาแล้วนะคะและคุณย่าพาดูแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณคุณสังทอง ขอบคุณบ่าวเขียวลาวใต้ นะคะขอบคุณคุณย่า Channel นะคะขอบคุณเสมอ Channel เอฟ ซี นะคะขอบคุณ สายน้ำ เอฟ ซี คุณพี่สายทองนะคะขอบคุณคุณพรไพศาลค่ะ Channel นะคะขอบคุณจนอ๋องค่ะขอบคุณป้าแพงนะคะขอบคุณจุ๊บหอยนะคะขอบคุณหมวดยุทธนะคะขอบคุณค่ะนะคะและก็ขอบคุณคุณทิพย์นะคะเจทิพย์นะคะคุณวิภา คุณเจรัตน์นะคะ Channel นะคะ เอฟ ซี ถังเงินนะคะขอบคุณสายลมนะคะ เอฟ ซี คุณพี่สายทองนะคะขอบคุณมากๆค่ะฟังเพลงไปด้วยกันนะคะแล้วเราจะมาไล่ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนฟังเพลงดูบรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วมาขอบคุณนะคะคุณเอกหลังคาแดงนะคะร้านสุริยานะคะขอบคุณนะคะ นะคะคุณละออค่ะขอบคุณนะคะที่ส่งกำลังแรงใจให้ช่อง bunjong family ค่ะขอบคุณคุณจีค่ะขอบคุณคุณสุขสันต์นะคะสี่เก้าเก้าค่ะขอบคุณน้องโตเกียวค่ะขอบคุณนะคะน้องโตเกียวหญิงเล็กโตเกียวนะคะแห่งบ้านสายทองนะคะขอบคุณก้าวที่มั่นคงค่ะขอบคุณน้องชบานะคะขอบคุณพ่อสมชายค่ะขอบคุณนะคะกระท่อมพินแคนขอบคุณน้องจันเปงนะคะตูเซอร์นะคะขอบคุณการละครั้งหนึ่งหรือว่าคุณชายใหญ่อ้ายรวยของเรานะคะขอบคุณคุณ ชมจันทร์บ้านทุ่งนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่จงนะคะขอบคุณคุณวีหรือคุณเทวีสองตานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณหัวหน้าเผ่าค่ะบ่าวกวางนะคะขอบคุณคุณผัดไทยค่ะในสวิตค่ะหรือว่าผัดไทยสตอรี่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณป้าเต่าขอบคุณ เจ๊ทิพย์นะคะเบลเยียมนะคะขอบคุณ คุณป้าใหญ่ด้วยนะคะขอบคุณคุณกุ๊กสายช่างค่ะนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้านาง Channel นะคะสำหรับลายพี่หญิงใหญ่ใยบุญขอบคุณนะคะขอบคุณป้าตรีค่ะ Family นะคะขอบคุณคุณวิภาขอบคุณคุณป้าเต่าค่ะขอบคุณคุณสายทานนะคะขอบคุณแป้นหมุนนะคะ เอฟ ซี พี่หญิงใหญ่ใหญ่บุญค่ะ ขอบคุณคุณหมอปรวิทย์นะคะ ขอบคุณแม่น้องเลค่ะนะคะขอบคุณคุณยาดาขาเลาะค่ะขอบคุณย่าเหลียวแล้วก็ปู่ยุทธนะคะคนเดินป่านะคะขอบคุณปูปู แม่ปูครัวบ้านชัดค่ะขอบคุณมาณตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณดงทองฟาร์มนะคะขอบคุณผัดซีอิ๊ว เอฟ ซี ผัดไทยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่วินขอบคุณบ่าวยศนะคะขอบคุณเดอะกันเนอร์ขอบคุณคุณดิเรกนะคะและก็ขอบคุณน้องเบตตี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพรไพศาลนะคะ Family ด้วยนะคะขอบคุณคุณวันเพ็ญนะคะคุณวันเพ็ญหรือว่าคุณ ลูอีสนะคะแล้วก็ คุณ คุณอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะคะขอบคุณน้องจันปารีสนะคะขอบคุณจันปารีสแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องตุ๊กนะคะน้องตุ๊กนะคะโปรตุเกสค่ะขอบคุณคุณวิทูลนะคะคุณวิทูลนะคะ หัวใจหล่อนะคะ Family หรือว่า Channel นะคะขอบคุณนะคะกระท่อมพินแคนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้อง น้องแพรนะคะขอบคุณน้องแพรนะคะน้องแพรนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเมาะแมะนะคะเมาะแมะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ คุณอัมพรนะคะคุณอัมพรนะคะแล้วก็ สองอัมพรเลยนะคะอัมพร ในสวิตนะคะหรือว่า อัมพรไอแลนด์นะคะขอบคุณคนเมืองในต่างแดนหรือคุณป้า คีด้านะคะขอบคุณคุณ ยายสุภานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจวันนี้มากราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณน้องแนนไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อสมชายด้วยขอบคุณคุณสุขสันต์ด้วยนะคะ หากไม่ได้เอ่ยนามใครต้องกราบประทานอภัยด้วยนะคะจะไล่เลียงไป ทีละคนทีละท่านเท่าที่จะนึกออกนะคะ ฟังเพลงต่อเลยค่ะ เราก็มาขอบคุณต่อนะคะสำหรับคนที่เราพอจะนึกได้นะคะขอบคุณคุณแมนมณีวันนะคะถังเงินนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณไอติมแซบนะคะขอบคุณนะคะคุณไอติมแซบขอบคุณแพ้ใจนางค่ะ หลากหลายสไตล์นะคะขอบคุณนะคะคุณแพ้ใจนางครับขอบคุณ บ่าวสอนลาวใต้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณลุงไล่นะคะลุงไล่วีหนึ่ง Channel นะคะขอบคุณที่ได้รู้จักขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณยายชิมขาเลาะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณชดาสารุ่งเรืองพันไม้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพี่หญิงใหญ่ใยบุญนะคะขอบคุณคุณพี่สายทองนะคะ สายทองคนสวยนะคะขอบคุณคุณพี่พวงแก้วนะคะหรือว่าแม่พวงแก้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณบ่าวกว้างขอบคุณคุณหมอปรวิทย์นะคะขอบคุณน่ารักทำกินค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณเสียวอนค่ะขอบคุณพี่สารพีดีงามนะคะขอบคุณคุณบุญเรืองนะคะขอบคุณชีวิตบ้านบ้านนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณคุณเข็ม ขอบคุณน้องถาปณีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณลุงทองฟาร์มขอบคุณเจ๊พรพารวยนะคะหรือว่าขอบคุณเจ๊พร ออนทัวร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณอาลานะคะอาลาเพื่อนบ้านนะคะ อาลาเพื่อนบ้านของเรานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณวิภานะคะขอบคุณคุณบุญนำชูแก้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณธนพรนะคะคุณธนพร ไลฟ์สไตล์นะคะขอบคุณคุณบีเอ็มนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณดิเรกนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะบุญหลงนะคะลุงนงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจขอบคุณที่ได้รู้จักขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่สนับสนุนขอบคุณที่เป็นกำลังใจตลอดมานะคะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณคุณสันตติกูลนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะฟังเพลงกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาขอบคุณคนที่เหลือที่ว่า พอนึกได้นะคะฟังเพลงกันค่ะ ก็มาขอบคุณ กุ้งสดนะคะ ขอบคุณคุณกุ้งสดนะคะ คนที่นะคะถึงจุดหมายปลายทางไปแล้วนะคะ ก็หลายคนนะคะที่ถึงจุดหมายปลายทางไปแล้วนะคะ อขอบคุณหมวดยุทธนะคะ ขอบคุณมุนอุ้ยปุ้ยนะคะมุนอุ้ยปุ้ยหมวดยุทธนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณบ่าวอุบลนะคะ ขอบคุณน้องสองเล่บ่าวไทยบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องเอกนะคะ น้องเอกเกษตรบ้านบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณสิริมาศนะคะ Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณบีสวนอิ่มสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ นี่ก็คงถึงจุดหมายปลายทางไปแล้วนะคะ ขอบคุณน้องดาด้านะคะ ดาด้านะคะ แล้วก็ขอบคุณสุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณลูกสาวพ่อกระท่อมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ๊เจ๊กนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณคุณลำพึงนะคะ คุณลำพึง Channel นะคะ เอฟ ซี ถังเงินนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณยวนน้ำคำค่ะ นะคะ ขอบคุณสาวน้อยบ้านนานะคะ บ้านสวนสิงห์นะคะ Family ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ บ้าน bunjong family นะคะ ขอบคุณน้องสาวเลยนะคะ ขอบคุณรักเสมอวาไรตี้นะคะ ขอบคุณหวานเจี๊ยบนะคะ ขอบคุณน้องลูกหมูค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องลูกหมูจ้า นะคะ ขอบคุณหอยทอดค่ะ ขอบคุณคุณปุญญธรแดงรัตน์นะคะ ขอบคุณคุณช่างหมึกค่ะ ขอบคุณที่ได้รู้จัก ขอบคุณที่มาส่งกำลังแรงใจ ขอบคุณน้องชายนิคมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณความรักที่มอบให้ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ความรักนี้จะอยู่ในใจของเราตลอดไปนะคะ ถึงเราจะไม่ใช่พี่ใช่น้อง ถึงเราจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยทุกคนทุกท่านมีให้ ขอน้อมรับและก็ขอกราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มีให้ด้วยดีตลอดมานะคะ จากพี่ bunjong family นะคะ ฟังเพลงกันต่อไปค่ะ และก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเจ้านางนะคะ ขอบคุณเสียวอนชาแนลนะคะออมแอมยูโรนะคะ แยกข้าวหลามนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณชดาสารุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณคุณเฉลิมชาตินำโชคค่ะ ภูชิตตะวันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านไร่ประภัยชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจษฎาพงศ์นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไอ้รวยชาแนลนะคะป้าเต่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ คุณพี่สายทองนะคะ คุณพี่สายทองชาแนลพี่สาวคนสวย ขอบคุณคุณพี่ หญิงใหญ่ใยบุญนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่พวงแก้ว ขอบคุณคุณชายใหญ่ไอ้รวย ขอบคุณน้องชบานะคะ ขอบคุณน้องก้าวนะคะก้าวนะคะ ก้าวที่มั่นคงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้อง พจมานจันเปงหรือว่าน้องเปียนะคะ ขอบคุณ คุณลุงคำล่า ขอบคุณคุณพรไพศาล ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณใครที่ไม่ได้เอ่ยนามก็กราบประทานอภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณน้องชายน้อยหรือว่าสองเล่บ่าวไทยบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเจ้านางนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณน้องพลอย น้องพลอยน้องสาวพี่จงนะคะ ขอให้น้องหายเร็วๆ เจ็บป่วยไม่สบาย ขอให้หายเร็วๆนะคะ ขอให้น้องจันเปงหายเร็วๆนะคะ คุณพระรักษาเทวดาปกป้องนะคะ ขอบคุณ คุณพี่หญิงใหญ่ยายบุญนะคะ ขอให้หายเร็วๆด้วยนะคะ และที่ลืมไม่ได้เลยก็คือขอบคุณพี่จุนะคะ พี่จุสไตล์ไอจุนะคะ ขอบคุณพี่ปุ้มปุ้ยทีมงานเจ๊ปุยนะคะสไปเยอรมันนะคะ ขอบคุณสาวแปมขอบคุณ นะคะแอดน้อยนะคะ หรือว่าสไตล์ไหลอันนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่พี่ผู้ใหญ่ใจดีที่แนะนำนะคะ มาทางที่ถูกต้องนะคะ อันไหนผิดอันไหนถูกแนะนำให้พี่จงได้ทราบนะคะ เราก็ไม่เคยลืมนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ค่อยได้เจอกันนะคะ แต่ก็ไม่ลืมนะคะระลึกนึกถึงตลอดเวลาเวลานะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอระลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงดลบันดาลให้เพื่อนพ้องพี่น้องของข้าพเจ้าทุกคน รวมทั้งกัลยาณมิตรทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง เงินไหลนองทองไหลมา ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน รวมทั้งบุญกุศลในปัจจุบันณชาตินี้ จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้ารวมถึงกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้ชีวิตข้าพเจ้าและครอบครัวรวมถึงกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน ถึงพร้อมด้วยสมบัติมหาศาลไหลมาเทมาติดตามทุกภพทุกชาติ ขอความปรารถนาดีของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จเถิด สาธุ สาธุ ขอให้เพื่อนๆทุกคน รับเอาพรที่พี่จงมอบให้นะคะ จากใจนะคะ ขอให้คุณพระรักษาเทวดาปกป้อง ทุกครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนไม่ว่าจะใกล้หรือไกลก็ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงต่อเลยนะคะ อากาศเปลี่ยนแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ด้วยความรักและห่วงใยค่ะ รักทุกคนห่วงใยทุกท่านนะคะ อากาศเปลี่ยนนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆค่ะ บ๊ายบาย